ฝันว่างง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกใบที่1ในช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะเป็นช่วง สบายๆนิ่งๆนะครับราบเรียบไม่มีอะไรหวือหวาเกิดขึ้นเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงที่สบายๆนะครับ ไม่ค่อยมีเรื่องราวให้เครียดนะครับ หรือกังวลมากนักนะครับ แต่ว่าก็บางคนก็อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะครับ เพราะว่านิ่งๆว่างๆมากจนเกินไป ไม่ค่อยมีอะไรจะทำนะครับ การงานก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายนะครับ รู้สึกว่างานนะครับนิ่งๆนะครับ ไม่มีแรงดึงดูดใจนะครับสำหรับตัวท่านเองมากนักนะครับ หากงานที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ก็อาจจะคิดไม่ค่อยออกหรือตันๆอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าทำงานด้านอื่นนะครับ ช่วงนี้ถือว่า ไม่มีงานนัก <laughs> ไม่ค่อยมีงานนัก ไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าใน ความการทำงานเกิดขึ้นนะครับ ความรักในคนที่ท่านที่เป็นชายนะครับ ก็จะได้เจอกับผู้หญิงที่มีรูปร่างท้วมนะครับ ผิวขาวนะครับ ดูท้วมๆนะครับ บุคลิกเงียบๆนะครับ มีโลกส่วนตัวนะครับ ส่วนท่านที่เป็นหญิงนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับ อาจได้ไปข้างนอกนะครับ เพื่อเปิดหูเปิดตาบ้าง จึงจะมีโอกาสนะครับ พบกับคนรักนะครับ ถ้าไม่ไปไหนนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นโสดสูงนะครับ เพราะถ้าเป็นไปได้ก็ เดินทางไปนู่นมานี่บ้างพบปะพูดคุยกับผู้คนบ้างนะครับ ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ ท่านจะมีปัญหาเข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับ จนรู้สึกว่าสถานการณ์รอบตัวไม่ค่อยเอื้อในการทำสิ่งต่างๆมากนักนะครับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาทำให้ท่านต้องแก้ไข หรือมีภาระความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ก็คือมีงานมากขึ้น มีกล่องมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเงินไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ท่าน <coughs> รู้สึกว่าอยากจะ พักผ่อนนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาพักงานมาเยอะเหลือเกินนะครับ ในคนที่ทำงานประจำนะครับก็อาจจะมีงานเข้ามามากนะครับในช่วงนี้ทำให้บางท่านท่านอาจจะเหนื่อยล้าบางท่านก็อาจจะหอบงานกลับมาทำที่บ้านนะครับหรือว่าอาจจะมี OT มีการทำ <coughs> ล่วงเวลาต่างๆนะครับ ในช่วงเวลานี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษในการควบคุมสิ่งต่างๆรอบตัวท่าน ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความรู้สึกอยากจะพักผ่อนทำตัวสบายๆไม่รับผิดชอบอะไรมากอยากจะกลับไปใช้ชีวิตแบบเด็กๆนะครับที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีความคิดที่อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือใช้เงินนะครับซื้อของขวัญฝากให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับท่านไม่อยากจะให้ใครมาคาดหวังหรือว่ากดดันท่านมากนักนะครับอยากจะให้คนอื่นทำตัวสบายๆกับท่านมากกว่าในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านจะติดเพื่อนมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ชอบเข้าสังคม ตามที่ต่างๆตามใจที่ท่านอยากจะไป ไพ่ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับท่านจะมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับในชีวิตท่านจะรู้สึกว่าพลังชีวิตของท่านกลับมาอีกครั้งนะครับโดยรวมแล้วนะครับเป็นระยะเวลาที่เหมาะนะครับหากท่านคิดอะไรที่จะเริ่มต้นนะครับอะไรต่างๆของตัวท่านเองหรือว่าบางท่านก็อยากจะเริ่มธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้ลุยเลยนะครับ ว่าตอนนี้ก็จะมีธุรกิจเข้ามาอาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆให้เราเริ่มต้นนะครับก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จหากท่านทำงานประจำนะครับก็มีโอกาสได้ข้อเสนอที่ดีในเรื่องของงานนะครับขอให้รีบคว้าโอกาสเอาไว้นะครับเพราะโอกาสดีๆที่มีมาก็ไม่ได้บ่อยนักนะครับในเรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามาแต่ก็มีค่าใช้จ่ายออกไปนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับอาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็จะมีศักยภาพในการหาเงินอยู่นะครับถ้าท่านมีงานเสริมหรือว่าเป็นคนที่ประเภทฟรีแลนซ์นะครับก็มีโอกาสที่จะมีงานเสริมเข้ามาด้วย
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 13 หมายเลข 10 หมายเลข 3 และหมายเลข 1 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 1 หมายเลข 3 หมายเลข 10 และหมายเลข 13